อ่ะสวัสดีนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับอ่าวันนี้มีเครื่อง อ่ายันม่านะครับ ที เอฟ หนึ่งหนึ่งห้านะครับ อ่า เดี๋ยวเจ้าของก็จะมาแปลงเป็น ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าของดีกว่า สวัสดีครับพี่ <laughs> อ่ามาจากไหนเนี่ยพี่
ใช่ใช่
อุทัย เป็นไงจะเอา step ไหน เลือกเลย
จะเต็มทุกเต็มเลย
<laughs> เอาเต็มเลย
เต็ม
<laughs> เราเต็มนี่หมายถึงต้องมี cam ด้วยนะพี่
ลองเช็คดูก่อนว่ามันต้องอะไรมั่งเราก็ยังไม่รู้ต้องใช้อะไรมั่งไง
<laughs> อ่าได้ครับ ก็ตัวนี้ซื้อมือสองมาใช่ไหมพี่เครื่อง
สอง
ซื้อมาจากไหนอะ
มาจากไอ้สายงามเนี่ย
ร้านพี่ทวี อ่าพี่ทวีชัยนะครับถ้าเกิดใครสนใจเครื่องมือสองก็ร้านพี่ทวีชัยนะครับ
ไม่ใช่
ก็อยู่พิกัดไทรงามเนาะ
สายงาม
ตรงเกือบถึงสี่แยก อ่าสี่แยกพอดีเลยมั้งละ
มันเขาผมให้เขาไปส่งที่บ้านเลยอะ
โอ้มีบริการส่งถึงบ้านด้วยแล้วเขาบวกค่าน้ำมันเพิ่มไหม
ส่งที่บ้าน ไม่ไม่ไม่
ซื้อมาเท่าไหร่พี่เครื่องนี้
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกซื้อมานานยัง
ยังไม่ได้กี่เดือนเลยมั้งเนี่ย
อ๋อแต่อยากจะได้แรงกว่านี้อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวจัดไปนะครับผม ก็เดี๋ยว ใจพ่อผมลื้อเดี๋ยวเดี๋ยวลองติดฟังเสียงก่อนดีกว่า ว่าเสียงมันนิ่มไหมโอเคไหมนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังเจียแคมนะครับนี่ อันนี้ขึ้นสดเลยนะครับ <laughs> จากแรงมันต้องมีแคมนะครับรถนะครับ นี่ นี่กำลังเจียนะใส่เครื่องพี่เขานะครับ ก็ฝาสูบนะครับผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ อ่าวาล์วโตนะครับผมวาล์ว สามแปดสี่สี่นะครับ อ่าสามแปดสี่สี่ ก็เปิด port ได้พร้อมนะครับเป็นฝาเบิกใหม่นะครับ ก็เห็นพี่เขาบอกว่าจัดเต็มนะครับมีงบมาสองหมื่นน่าได้เดี๋ยวจัดให้นะครับ ว่าจะเอา step ไหนยังไงนะครับ ก็ต้องมีชุดไล่ข้างนะครับแล้วก็อ่ามี cam นะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูฝาสูบนะครับ นี่ครับวาล์วโตนะครับผม เป็นวาล์วอ่าสามแปดสี่สี่วาล์วที่ติสันที่ดียี่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับ ไป ให้เจ้าของดูก่อน
ร้อนเลย ไฟก็ไฟเหี่ยวมั้งน่ะ
ไฟไฟพลาสติกเป็นไฟธรรมดา
พัดที่แตก
นี่ฝาใหม่ วาล์วโตเพิ่งซ้ำเสร็จเลยเนี่ย บัดมาด <laughs> ฝาแท้
เปิดพอร์ตแล้ว
เรียบร้อย port เดิมมันจะน้อยเนี่ย port เดิมมันจะเท่านี้นะครับ อ่านี่นะครับ port เดิมนะครับรูนิดเดียวนะครับทีนี้อ่าเดี๋ยวไปดู port port เดิมดูพอแตกต่างกันเยอะไหม นี่อันนี้คือ พอร์ตทำใหม่นะครับ อ่ารถรถดีถ้าเกิดทำวาล์วโตจากผมไปนี่ผมจะเปิดให้พร้อมไปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะครับเพราะมือหมุนไม่ใช่ของมัน เดี๋ยวเบ้าแตก ของกูต้า มือหมุนยันมาจะอีกแบบนึง อ่ะครับเดี๋ยวลองติดฟังเสียงดูนะครับ ติดด้วยนะ เล็งไว้เล็งไว้ ไป อ่ะถือว่าลูกปืนโอเคนะครับเงียบใช้ได้นะครับ แต่มันอืดเวลาเร่งไงสังเกตตอนเบิ้ลก็รู้แล้วว่ามันมันเนืองมันมันรอรอบอ่ะ
แต่เวลาเราเดินเบามันจะอย่างเงี้ยปุ๊บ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 
อ่า
มันเป็นอะไรเราไม่รู้เนี่ย
มันก็เดี๋ยวดูสปริงก่อน
แล้วควันก็ขาวเวลากระดกหัวนะ พอปล่อยนานๆถ้าควันเนี่ยขาวออกมาแล้วเวลาเราเร่งปุ๊บ ไม่มีแรงเราจะปักปักปักไม่รู้อะไรมันดังไม่รู้ต้องปล่อยสักแป๊บ
อ่า ปล่อยเลยเพราะเราเปลี่ยนใหม่อยู่แล้ว
เออ
<laughs> เปลี่ยนยก
ไม่ไม่กล้าใช้จนโอ้โหพยายามกระชากเร่งที่มันก็ยังไม่เป็นไรนะแต่เวลาเขาถ้าควันขาวหมดแล้วนะน้ำมันดังมันเลือกกระชากไปเถอะ
อ่ะ อ่า อืม
แต่หัวที่ไม่ได้เปิดหัวที่ไม่ได้ต้อง ต้องกระดกตั้งตั้งตลอด
อ่ะ นะครับให้ลูกสูบ นี่นะครับหลบวาล์วไว้แล้วนะครับนี่สำหรับรถมีแคมนะครับ นี่ลูกสูบแท้ อืม แหวน นะครับเกณฑ์ อืม อ่ะนะครับตามนี้ อ่ะนะครับปอกนี่ก็กลึงแล้วนะครับ นี่นะครับ ระดับนี้ถือว่าไม่บางนะครับ นี่ถือว่ายังยังโอเคนะครับยังหนานะครับ ก็เรื่องความร้อนนี่รับประกันเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ อ่ะ อ่านี่ก็จะเป็นชุดไล่ข้างนะครับแล้วก็เบี้ยว มีแคมนะครับเบี้ยวแคมกับเบี้ยวเดิมมันไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ชุดสปริงนะครับนี่ จะเป็นสเต็ปสองตัวนะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับตามนี้นะครับเดี๋ยวได้พ่อผมลื้อนะครับ ไอโมนี่เอาเอาหนาๆแบบนี้ใช่ไหม
กินได้ปะ
เอาได้แล้วแต่เจ้าของ
อ๋อก็
อ่าได้
ไหน
อาตะกึ่งโม่ด้วยนะครับอ่าโอเค ก็ถอดแค่ว่าแค่ถอดฝาสูบ แล้วก็ เอาปอกเปลือกอะไรเนี่ยออกนะแล้วก็ปลดฝาข้าง อ่าไอ้พวกสโลกพวกเฟืองอะไรไม่ต้องดึงออกดึงออกแค่เพลาแคมไม่เหรอ อ่ะโอเคนะครับตามนี้นะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแคมนะครับ อืม ของแท้นะครับนี่ตามด <laughs> ของแท้ต้องมีตามดถ้ามีตามดแสดงว่าของก๊อปนะครับ <laughs> อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว รอให้พ่อผมแกะไอ้ตัวนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยจะเอาลูกปืนเดิมของเขานะครับแล้วก็ เอาแคมตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ อ่ะล้างด้วย ร้อนนะ โอ้เฟืองโจ๊กอยู่เลยอ่ะ อืม
โชคเป็นบางตัว
ตัวมีไง
เขาเปลี่ยนไปบางตัวที่เขาจะขายมา
ส่วนมากจะเป็นเฟืองคู่ตัวเนี่ยตรงเนี้ย เฟืองเทนั่นเนี่ย เดี๋ยวดูข้อดิไซส์อะไร
น่าจะ standard
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ่ะนะครับ ข้อเจียมาแล้วนะครับเป็นไซส์ยี่สิบนะครับ ไซส์อะไรก็ไม่รู้ <laughs> บางบางตัวก็แทนที่จะเขียนว่าไซส์ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดห้าศูนย์ บางตัวก็ไซส์สิบไซส์ยี่สิบ
หมดหมด
อืม <laughs> แล้วแต่อารมณ์จะเขียนนะครับเนี่ยเออ เอาแนวนอนไม่ได้นะครับ
แล้วก็หาฟิกเก็ตหาอะไรก็แล้ว
เออ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวก็จะให้พ่อผมใส่สปริงนะครับ ก็เดี๋ยวประเก็นขูดทิ้งไปเลยพ่อตัวเนี้ย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปกึ่งโม่แป๊บหนึ่งครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ่ะ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบนะครับแหวนนะครับ แล้วก็ การใส่ลูกสูบนะครับผมเดี๋ยวก็จะเอาปอกยัดนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ล้างน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มันแห้งสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะ เอาไปประกอบนะครับ เพราะว่า วันนี้ดูแล้วน่าจะไวนะครับเพราะว่าอะไรทำไม่รอแล้วนะครับ อ่า ดูสปริงเดิมนะครับนี่สปริงรุ่นแรกๆจะจะเป็นสปริงสั้นแบบนี้นะครับ อ่าอย่างพวกรุ่นเจ้าพลังรุ่นเก่าๆนะครับมันจะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็สั้นนะครับผม แต่สปริงตัวรุ่นใหม่ๆนี่มันจะยาวกว่านี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมเอาก้านไปใส่ลูกสูบแป๊บหนึ่งครับ อ่ะนะครับ ตอนใส่ก็เอารูไว้บน นะครับผม นี่นะครับ เอารูเอารูน้ำมันไว้บนนะครับ แต่ถ้าเกิดรุ่นนี้มันจะมีทั้งบนทั้งล่างนะครับ เราก็ วิธีดูนะครับเอาตัวหนังสือตั้งแบบนี้นะครับ อ่าลูกสูบก็ลูกศรขึ้นบนแบบนี้ นะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตใส่แหวนแป๊บนึงนะครับ
นี่คือเขายก
อ่ะนะครับวิธีการใส่แหวนก็เหมือนเดิมนะครับนี่เอาตัวหนังสือหันขึ้นบนให้หมดนะครับ ทุกตัวต้องขึ้นบนทั้งหมดนะครับ อ่า อย่าไป ลงล่างนะครับเพราะว่ามันจะใส่กลับนะครับ นี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว รอไปประกอบใส่เครื่องแป๊บนึงครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวจะดูดน้ำมันออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนก๊อกเป็นก๊อกคูต้านะครับ เพราะว่ายันม่ามัน ปัญหามันมันอยู่ที่ระบบน้ำมันนะครับผม ตอนนี้อย่างเวลาเราใช้น้ำมันเหลือครึ่งถังปุ๊บนะครับมันจะไม่ลงนะครับน้ำมันนะครับ ลงไม่สะดวกนะครับ แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นก๊อกคูต้าเลย อ่ะ อ่ะเอาลวดออกอ่ะปล่อยไปเลย มาดูดออกมาให้หมด อ่ะตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับแคมนะครับ โอ้เครื่องตัวนี้แสดงว่าเป็นมือหมุนกลางมาก่อน มันมีเฟืองมือหมุนด้วยเนี่ย เออ
ว่ามัน ว่ามันน่าจะเป็นน่าจะไอ้
แอล เอ็มอ่ะ
กันโลกว่ะ
ไม่รุ่น แอล เอ็ม อ่ะ
เขาก็แปลงเงาหนู
แอล เอ็ม เป็นจะโลเหมือนกันแต่มือมือหมุนกลาง ถ้าเป็นอ่า ระบบไปมือหมุนหน้านะครับมันจะไม่มีเฟืองตรงนี้นะครับเนี่ย แสดงเขาแปลงมาแล้ว ดีทุนไปหน่อย <laughs> ทุนไปหลายพันเลยนะพี่เอ้ย <laughs> นะครับเดี๋ยวผมก็ได้พ่อผมเริ่มประกอบนะครับเปิดประกอบไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะอ่าไปกึ่งโม่นะครับเพราะว่ายังขาอยู่บนเครื่องนะครับ ก็อย่างกึ่งโม่นะครับมันก็ใช้เวลาหน่อยนึงนะครับก็เป็นชั่วโมงนะครับเพราะว่ากึ่งเยอะนะครับ ดูเศษเหล็กที่กองนะครับนี่โม่ทั้งล้วนๆเลยนะครับนี่ครับ อ่าผมจะกึ่งถึงล่างเลยนะครับถึงในเลยนะครับแล้วผมจะเว้นขอบตรงนี้ไว้นิ้วนึงนะครับ อ่า อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวตอนประกอบผมจะไปถ่ายดูอีกทีนะครับ มานะครับเดี๋ยวผมจะใส่แคมแล้วนะครับ อ่าเมื่อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวก็จะยัดแคมเข้าไปก่อนเลย ก็นะครับก่อนใส่ทุกครั้งนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับต้องมานะครับ นี่นะครับ จุดสำคัญเลยนะครับตรงนี้นะครับ หยอดเข้าไป มา โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยัดแป๊บหนึ่ง อ่ะนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาเบี้ยวแต่งนะครับเบี้ยวแต่งมันเป็นเบี้ยวแต่งพิเศษนะครับสำหรับรถมีแคมนะครับ มาเป็นเบี้ยวลบท้ายนะครับ เบี้ยวลบท้าย ก็เมื่อกี้ชาร์ปนะครับที่ผมบอกว่าไซส์ศูนย์จุดเป็นไซส์ยี่สิบนะครับ ก็ วัดแล้วมันเป็นอ่าศูนย์จุดห้าศูนย์นะครับไซส์นะครับ เก็บจนสนิมกินเลยนะครับนี่ บางทีมันเปื้อนเหงื่อเปื้อนอะไรนะครับเวลาทำเสร็จนะครับก็ไม่ได้เอาน้ำมันชโลมไว้ครับ มันเลยเป็นสนิมนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ มาเดี๋ยวมาใส่กันต่อ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อ่ะนะครับสำหรับหัวฉีดนะครับ มันจะมีแหวนให้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีไฟเบอร์นะครับเป็นไฟเบอร์เหมือนพลาสติกนะครับ ให้สวมเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่ะดูนะครับให้สวมเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอาแหวนนะครับ ครอบเข้าไป ครับถามว่าไฟเบอร์ตัวนี้ใส่เพื่ออะไรนะครับ กันหัวฉีดไหมนะครับตัวนี้นะครับอ่าใส่เข้าไปเลย อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ชุดสปริงนะครับ ใส่แบบนี้นะครับยันม่านะครับให้คว่ำลงนะครับ นี่จับฝาตั้งนะครับ ให้มันคว่ำลงแบบนี้นะครับตัวเกาะนะครับ อ่านะครับมันก็จะเป็นสอง step นะครับแค่นี้พอนะครับไม่ต้องใช้เยอะนะครับ อ่าที่ผมใช้กันอยู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ
ข้าวมีคนตัวนี้
อ่ะ
เราบอกว่า
นะครับผม ตอนนี้ก็ครึ่งโม่เสร็จแล้วนะครับ ก็จากเดิมยี่สิบสี่โลนะครับตอนนี้เหลือยี่สิบนะครับ ก็เอากำลังหน่อยนะครับรอบต่ำเพราะว่าเขาจะเอาไปไถนะครับ เอาไปไถต้องใช้กำลังรอบต้นหน่อยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ไม่ได้ลงย่ำนาเลยนะพี่เนาะ
ไม่ได้ยำ
อ๋อไม่ได้ย่ำนะครับไถจะลองมัน
ต้องมัน
อ่า
เขาไล่
เอาไรนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลูกสูบนะครับ
แล้วพอขัดกัน
อะไร ขัดโม่เนี่ย เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว ยับ
อ่ะเดี๋ยวล็อกเบี้ยวแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยว
โอ้ยร้อน
นะ
เดี๋ยว อ่ะขออนุญาตใส่ ลูกสูบแป๊บนึงนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะปิดฝาสูบแล้วนะครับ อ่ะนี่นะครับ เนียนๆเลยอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวใส่ปะเก็นนะครับ กับปะเก็นก็พยายามดูนะครับไอ้รูที่มันมีเหล็กอยู่ในนี่มันจะอยู่ฝั่งน้ำมันเครื่องนะครับนี่นะครับ
มันหมุนนี่นะความร้อน
อ่ะนะครับตอนนี้ก็ปิดฝาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะใส่หัวฉีดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะตั้งวาล์วแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวหัวฉีดเดี๋ยวใส่ทีหลังดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเวลาหมุนมันมันมันอัดลมนะครับคราวนี้มันจะมันจะหมุนไม่ไหว อ่ะนะครับผม นี่ก็รอยเขาอุดมานะครับนี่นะครับ อ่า ถือว่าโอเค นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่เลยนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ ตั้งวาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมจะตั้งตามสูตรของผมนะครับเพราะว่าผมก่อนตั้งวาล์วนะครับผมจะไล่จังหวะแคมดูก่อนนะครับ อ่าเพราะว่าถ้าแคมบางตัวมันอาจจะเพี้ยนนิดๆหน่อยๆนะครับผมต้องตั้งวาล์วช่วยนะครับอ่าให้มันอยู่จังหวะที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ จะใส่หัวฉีดนะครับผม ก็เดี๋ยวจะได้ติดเครื่องกันนะครับ อ่าเพราะว่าไวนะครับตัวนี้ไว เพราะอะไรทำไว้แล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับ
มันมันพังทุกอย่าง
อ่ะนะครับ เดี๋ยวจะปิดฝาข้างนะครับแล้วก็ แป๊บหัวฉีดนะครับเปลี่ยนเป็นของร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่าทรงมันจะเข้ารูปกันพอดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกปั๊มนะครับเปลี่ยนเป็นอ่าสิบสองแรงนะครับ ก็จะใช้ตั้งแต่ร้อยสิบถึงร้อยห้าสิบนะครับปั๊มตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ปั๊มเดิมอันนี้ปั๊มปั๊มปั๊มของอ่าตัวสิบสองแรงเป็น ดี ไอ นะครับ อ่ะจะให้ดูนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับระหว่างปั๊มเจ้าโลกนะครับบางคนที่จะไม่เคยรู้นะครับว่ามันใช้ด้วยกันได้หรือเปล่านะครับดูนะครับ ขนาดมันไม่มันไม่เท่ากันนะครับ ถามว่าเอาปั๊มเจ้าโลกไปใส่ แต่เครื่องสิบสองแรงนะครับอาจจะไม่มีแรงนะครับเครื่องนะครับเพราะมันเล็กนะครับมันดันน้ำมันน้อยนะครับนี่นะครับ อันนี้มันเป็น เอ็น แปด ไม่เขียน เอ็น แปด นะ ครับ ไอตัวนี้ เอ็น เจ็ด นะครับตัวนี้เป็น เอ็น เจ็ด อ่ะนี่นะครับ เอ็น เจ็ด แท้นะครับเป็นกายันมานะครับ ของแท้ต้องมีกายันมาเท่านั้นนะครับนี่ โอ้โห มันห่างกันเยอะ <laughs> มันถึงแพงนะครับปั๊มตรงนี้นะครับ นี่แพงกว่ากันเท่าตัวเลยนะครับ อ่าประมาณ ก็เดี๋ยว ก็ไอตัวนี้มันจะเป็นปั๊มทั่วไปนะครับไม่ใช่ปั๊มเทนะครับที่ใส่มานะครับ อ่าแล้วก็ อ่าเป็นวาล์วปั๊มนี่ก็ ของมาวินนะครับเป็นอ่า เรียกกันง่ายๆกับปั๊มเทียมเออวาล์วปั๊มเทียมนะครับอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนของแท้ไปเลย เพราะว่าผมกลัวมีปัญหานะครับเพราะว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นของเทียมแล้วก็ไปเจอพวกปั๊มแรงดันสูงแบบนี้ผมกลัวมันจะเอาไม่อยู่นะครับ อ่าเพราะว่ารถก็มีแคมด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาของแท้มาให้ดูนะครับ อ่า
เตรียมเหมือนกัน
อ่ะนะครับนี่ก็จะเป็นของแท้นะครับ มันจะมีจุดสังเกตนะครับของแท้นะครับนี่นะครับบนหัวปั๊มหัวลูกมุกวาล์วปั๊มมันจะเขียนว่า เอฟ สี่ นะครับ อ่ะต้องแกะให้ดู
เดี๋ยวนี้ของแท้เลย
นี่นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าชิ้นมันเล็กนะครับ F เอฟ สี่ นะครับ วันนี้มันจะเขียนอะไรเลยนะครับเพราะเนื้อเหล็กก็ผิดกันอยู่แล้วนะครับนี่
ผิดกันแล้วดูเนื้อ
อ่าเนื้อเหล็กก็ผิดกันนะครับ
สงก็ไม่เหมือนกัน
ครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใส่แป๊บหนึ่งครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกกลิ้งใหม่นะครับเพราะว่าลูกกลิ้งมันดูแล้วใช้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูของแท้นะครับอันนี้เปลี่ยนแบบนี้เลยนะครับยกจุกเลยนะครับ นี่นะครับของยันม่านะครับมันจะเป็นอ่า roller สองชั้นนะครับนี่นะครับมันจะมีชั้นในชั้นหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้มันมีชั้นเดียวนะครับแล้วเนื้อเหล็กมันก็ ดูข้างก็รู้แล้วมั้ง
เหมือนกันแล้ว
สลักเนี่ย
ผิดไปแล้ว
อืม
อืม
เนื้อที่กัน
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะครับ
ที่เขาเหยียบน้อยไม่มีฟันไม่ได้
อ่ะนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนลูกปั๊มเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองไปใส่ดูนะครับ
รู้เจ็ดของใครรู้เจ็ดขวา
พอซับในด้วย
ขวานออกปุ้งเลยนะ
ขาไม่เฉยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันน็อตมันไม่ใช่ของมันนะ
ไม่ใช่นี่นั่นไม่ถึง
อ้าวทำไมทำไมตัดเป็นสองส่วนอย่างนั้นนะ
เอาไม่ใช่ต้องส่วนนี่แหละ
พอตัดใหม่เหรอ
อืม
มันก็มันก็เสียในที่เหลือนะ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ใส่ก๊อกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะไล่ลมนะครับ
ที่ทางไปกระแพงมันน่าจะ
มาลองดูดิ น้ำมันเครื่องใส่ยังไง
น้ำเล็บก็ นัดไว้เนี่ยสบายหน่อย ใช่แล้วเก็บตัวทางก็ทำ
อืมเติมน้ำมันแป๊บนึงนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ไล่ลมเข้ากองนะครับ อ่า มันก็จะไม่เต็มนะครับเดี๋ยวเวลาใช้ไปสักพักนะครับเดี๋ยวมันก็จะเต็มหลอดมันเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะครับ ว่าเสียงมันจะเหมือนข้างต้นหรือเปล่านะครับ อ่ะลองดู จัดให้เต็มปาก นะครับ โอเคแรงดัน ถือว่าโอเคนะครับก็เงียบเงียบดีเหมือนกันนะครับ เสียงแคมก็ นิดๆนะครับไม่เยอะนะครับผมเสียงเสียงแคมก็ดังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็นี่ผมจะล็อกคันเร่งไว้นะครับมันจะฝืดหน่อยครับเพราะว่าพอดีจะให้มันเดินเบามันก็ลำบากนะครับ น่าจะเบาสุดในระดับนี้นะครับ แสบตาควันเนี่ย รถมีแคมนี่ควันมันแสบตาจริงนะครับถ้าเกิดว่า <laughs> วิธีสังเกตนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ารถคันไหนมีแคมนะครับให้เอาควันเข้าตาดูนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดมันแสบตาแสดงว่ารถคันนี้ต้องมีแคมแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นควันธรรมดามันจะไม่แสบนะครับตรงนี้นะครับ อ่า อ่าก็ยังหอบอยู่เหมือนกันนะครับอ่าได้อยู่ อ่าเดี๋ยวจะลองกำลังให้ดูนะครับว่ามันจะดีดสู้ดีหรือเปล่านะครับ เล็งหน่อย ลองผ้าก่อน อ่านะครับ พอมีโหลดนิดๆนี่เครื่องมันจะหอบสู้เลยนะครับ อ่า ควันไม่มีเลยนะครับนี่เออแปลกควันไปไหนหมด อ่าก็ถือว่า ได้ครับผมเดี๋ยวจะให้ให้เจ้าของเขาไปลองดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวแกเบอร์สิบด้วยดูอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวถามดิเดี๋ยวจะคลายตรงนี้ออกไป นี่นะ เป็นไง ผิดกันลิฟต์ <laughs> เดี๋ยวเจ้าของลองเองนะครับดิ ตอนมามันจะเหมือนอื่นๆนะร้านเลยอ่ะแต่แต่มันมันมัน
นิดเดียวเองอะ ฮะ เองนิดเดียวเอง
<laughs> อ่า
อ่านี่ของลุง เดี๋ยวลองเลย แล้วจับกันเล่นเฉยๆนะ
ลองดูเลยลุงลองดูว่ามันผิดกันกับว่ารถเดิมเยอะไหม
แค่คันเล่นเฉยๆนะ แต่นิดเดียว
โดนไม่ได้เลยคันเร่ง
นิดเดียวไปแล้ว ไม่เอาเลยอะ นิดเดียว
อ่าถือว่าเป็นที่พอใจเนาะอ่าเดี๋ยวไปลองดูนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะอัพสเต็ปนี้ก็ ทักมาเบอร์นี้ได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ อ่าขอสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ